ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับมาชมการถ่ายทอดสดครับในคู่สุดท้ายแล้วครับ
ยังมีอีกคู่หนึ่งครับเพราะว่าคู่ที่ผ่านมานี่จบไว
ใช่แล้วยกแรกเท่านั้นนะครับชนะศึกลูกกันทละเอาชนะน็อกมาเฟียดำทอพานทักษิณยกแรกเลย
ครับ
และคู่นี้แสนชัยน้อยเพชรรังสรรค์เจอกับศรีณรงค์พอศรีสุขการนะครับ
ก็ต่อยกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีครับเป็นผู้ห้ามบนเวที สามท่านให้คะแนนธินกรณพัทลุง วรชิตแช่มชื่นและธนาชัยจำนงครับ
คู่เมื่อสัก คู่ที่แล้วนี่ต้องบอกว่าชนะศึกนี่โอ้โหโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยได้สวยงาม
ครับ
เตะก้านคอครับ
ก็คือจังหวะแรกเนี่ยโดนไปก่อนแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นอะไร
เตือนแล้วนะ จังหวะนั้นเตือนแล้ว
ครับ
แต่มาเฟียดำนี่ก็กาตกพอดีครับจังหวะที่สองครับ
เตือนแล้วไม่ฟังครับแบบนี้
ถึงกับแพ้น็อกเลย
นี่ก็เป็นคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดครับ สำหรับสัปดาห์หน้านะครับศึก เอส เอ็ม เอ็ม เจ้ามวยไทยก็มีถ่ายทอดสดให้ชมกันเหมือนเช่นเคยครับ เปิดหัวด้วยเด่นมุสลิมปอกอบเกื้อครับเจอกับเพชรไทยแลนด์กทอมยิมกทมยิมนะครับ คู่ที่สองหนุ่มเมืองยศชัยโรจน์เซอร์วิสพบกับกาเซมน้อยสอแก่นใจ มังกรเพชรสกสุไหงยิมครับพบกับเพชร ตาพยาหิมาลัยครับ แล้วก็ คู่ที่สี่ครับ เป็นมวยรอบหมาแดงครับ โชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้งพบกับเพชรแท้เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ คู่ที่ห้าลูกนิมิตสิงห์คลองสี่พบกับสองคมศักดิ์หอมสินครับในมวยรอบฟุกเทียนกรุ๊ปครั้งที่สิบ คู่ที่หกครับเพชรสยามจิตเมืองนนท์พบกับสายลมน้อยทีเด็ดเก้าสิบเก้าในมวยรอบฮอนนะครับและปิดท้ายด้วยเดชอุดมอบุญช่วยพบกับเพชรยโสหมวดนันสารคาม ก็เป็นโปรแกรมในสัปดาห์หน้าติดตามกันได้นะครับทางหน้าจอ SMM TV และที่สำคัญเรามีการไปเยี่ยมถึงค่ายมวยด้วยนะไปเช็คสภาพความพร้อม ติดตามได้นะครับในรายการมวยไทยรายวันทาง SMM TV เป็นประจำทุกวัน
ครับ
นะครับจันทร์ถึงศุกร์นี่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ
ก็มีทุกวันเลยครับสำหรับรายการมวยไทยรายวัน แล้วก็ตกดึกนี่ก็มีอีกรายการหนึ่งนะคู่มันมวยไทย
ครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเป็นไฮไลท์มวย
ครับจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็
อ่ะ
ห้าทุ่มห้านาที
ครับ
ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่ช่วงนี้ก็จะอยู่เวลาประมาณสองทุ่มสิบห้า
ใช่แล้วครับเอาแล้วครับมาดู คู่เปิดอ่าคู่ปิดท้ายครับ ก็ยังดวลวงในกันอยู่ครับหาจังหวะตีก็ยังตีไม่ถนัดหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง ลูกกันพระนะครับหัวแข้งขวากองทัพออกมาที่ของมาเฟียดำพอพานทักษิณถึงกับน็อกนะครับกรรมการสับมือสองครั้งแล้วจับแพ้ไปเลยครับด้วยเวลาสองนาทียี่สิบแปดวินาทีของยกแรกเพราะ
เพชรรังสรรค์พบกับศรีณรงค์ พอศรีสุขการครับ
เอาละครับวันนี้คู่ปิดท้ายนี่
ฉะนั้นอยู่ในเงื่อนไขอยู่ในกติกาก็รับเงินสดๆจากเสียนิพนธ์ไปนะครับตัวแทน
ก็ดำเนินมาถึงยกที่สองครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ปั๊มน้ำ
คู่นี้ทางด้านมุมแดงครับแสนชัยน้อยเพชรรังสรรค์นะครับเจอกับศรีณรงค์พอศรีสุขการ
เบนซินฮิโนต้ารุ่นอี เอพีอี หนึ่งเครื่องครับมูลค่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับแต่ว่าคนมอบเราไม่ให้นะครับ
ครับสำหรับเวลาเมื่อสักครู่ที่ชนะศึกน็อกออกมาแล้วนะ
ครับ
สองนาทียี่สิบแปดวินาที
ของยกแรกนะครับ
ครับก็
มาดูยกที่สองกันต่อครับคู่ปิดท้าย
ก็เกือบที่จะหมดยกแรกแล้วเหมือนกันนะ สองนาทียี่สิบแปดวิแล้ว
ครับ
กลับมาชมกันครับ คู่นี้ เน้นกันที่วงใน ในการหาจังหวะ จะตีอยู่ครับยังหาไม่ได้ครับ ตีเข่าขวามาคนละที เป็นมวยเข่าทั้งคู่ครับ เหน็บกันไปเรื่อยอยู่ ยัดไส้
ลองวงในกันหน่อยครับใครจะทำได้ดี หลังของทางด้านศรีณรงค์นี่มีเสือเพ่นด้วย อาจจะฟันแทงไม่เข้านะครับ
ตอนนี้นี่ไม่กลัวเข่าแน่นอนครับเพราะว่าแทงไม่เข้า
ครับ แต่แต่ตอนตอนนี้นี่โดนเข่าไปสองสามทีเริ่มจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับศรีณรงค์
เอามีแข้งคืนไปครับ แหมจิ้มเข่าซ้ายทีหนึ่ง หน้าท้องใครจะแข็งก็กันดูมีฟันศอกด้วย
ถ้าใครเล่นกามท้องมาไม่ดีนี่มีโอกาสจุกได้เหมือนกัน เพราะว่า เป็นมวยเข่าด้วยกันแหละครับต้องวัดกันที่วงใน
นี่ครับยัดอีกแล้วครับ แสนชัยน้อย หมัดซ้ายแยบเอาไว้ไม่ให้เข้า ถีบสกัด อย่าเผลออย่าเผลอเมื่อสักครู่นี่เห็นบทเรียนไปแล้ว
เมื่อลอยคิดถึงแฟนที่บ้านไม่ได้นะครับกาดตกขึ้นมานี่ มีโอกาสร่วงได้นะครับ
เอ้าโดนเจาะยาง แม่ทำได้ดีแล้วครับศรีณรงค์ เน้นไปที่ต้นขาซ้ายของแสนชัยน้อย หมัดขวาตรงอีกทีหนึ่ง มีของแรงๆจัดให้ครับเน้นครับต้นขา มีกาเจาะยางเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ล้มทั้งยืน
มีงัดศอกมาใช้เหมือนกันนะครับศรีณรงค์เสียบขวาครับแสนชัยน้อย อ่ะวงในเด้งตีครับศรีณรงค์เสียบยังยังยังไม่เสียบ <laughs> มีหลอกด้วย
ลีลาแผ่วๆก็ไม่เบาครับเอาแข้งขวาเน้นๆโดนซ้าย ยกสองนี่ จัดของแรงครับ เชื่อได้ว่า สามสี่ นี่มีหนักกว่านี้ ดูลีลาแกครับ ยียวนพอสมควรนะ
เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะหลอกว่าจะเตะนะครับแต่ต่อยหมัด
หมดยกที่สองครับ
หมดยกที่สอง ครับหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้รับป้ายไปก่อนเดี๋ยวขึ้นชั้นสองไปรับเงินสดกลับบ้านนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับ
ยกที่สอง โอ้จังหวะยัดไส้นี่มีสะดุ้งครับ ทางด้านศรีณรงค์
แอนตาซินที่มอบมาให้ครับเป็นการยกที่ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เอาละยกสามครับ ชมกันต่อครับ มาถึงก็จับในกันเลยครับคู่นี้มีอาวุธเดียว ดูกันครับ วงใน ล็อกได้ ใครที่จะยัดชัดกว่ากันครับ จังหวะตีกันอยู่ลากมาพลิกเสียบ แม่ลากมาอีกทีหนึ่งยังไง ยัดเข้าไปอีกแล้ว สองสามดอกครับ ศรีณรงค์ต้องโต้บ้าง
จะรับฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ
แยกออกมาครับแยกออกมา
ต้องมีหือมีอือด้วยเสียบขวาเข้าไปครับแสนชัยน้อยดันดันเสียบซ้ายดันแล้วก็เสียบขวาจับได้จับได้เกี่ยวได้ไม่ได้กรรมการมาแยกไว้ก่อนครับ
ไถนาเกินสองเก้าไม่ได้ครับผิดกติกา แน่โดนแข้งซ้ายโอ้ยจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าโดนมาเต็มๆนี่ ได้คิดเลยครับ เสียบเข้าไปอีกดอกหนึ่ง ดันเข้ามา ยัดเข้าไปอีกที เอาละครับโดนเข้าไปนี่มีสะดุ้งเหมือนกันเอา คู่นี้ วัดกันที่วงในครับ ทิมเข้าไป ยัดเข่าซ้าย เดินหน้าต่อครับศรีณรงค์ ตั้งกำแพงแยกออกมาแยกออกมา
เดินอยู่ครับเสียบซ้ายครับศรีณรงค์ โดนล็อกแล้วครับโดนล็อกคอแล้วแสนชัยน้อยล็อกแล้วครับ เสียบขวาโอ้โหเสียบราคาไว้เลย
โอ้ตี ยัดแบบนี้นี่ชัดเจนครับ พยายามจะเดินเข้ามาศรีณรงค์ จับได้ จังหวะโอ้ยพลิกยังไม่ได้ครับ ยังทำอะไรกันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่คู่นี้ โอ้ดูครับ จะศอก เอา ในอีกรอบนึงยัดเข่าเข้าไป ทางด้านแสนชัยน้อยก็มีลูกขวางหน้าเอาไว้ครับ
ยังเดินอยู่ครับศรีณรงค์โดนดักด้วยศอกยังไม่เต็มครับ แข้งซ้ายครับไม่ถึงโดนคืนขวา นี่ครับฟันศอกยังไม่โดนครับ ฟันได้น่ากลัวนะครับ นี่ครับเอ้างัดโดนเหมือนกันนะครับแสนชัยน้อย
โอ้แบบนี้นี่กันยากทีเดียวครับลูกทัดมาลา แข้งขวาอีกทีหนึ่ง ว่ายังไง เอาศรีณรงค์ คิดว่าต้องทำด้วย โดนซ้ายครับ ช้าไม่ได้ครับช้าไม่ได้ เอาโอ้ยเอาแล้วครับโดนเข่าซ้ายเข้าไป ยังมีคืน โอ้โหตอนนี้ศรีณรงค์เดินไล่แล้วครับ จับแล้วยัดเข้าไป ทิ่มเข้าไปอีกดอกหนึ่งหมดยกที่สาม ครับจังหวะศอกซ้าย ดูครับสองจังหวะติดๆเลยครับศรีณรงค์ตามด้วยเข่าอีกครับ แม่ทางด้านแสนชัยน้อยก็ยังมีโต้มีเถียงตลอด นี่ครับทัดมาลา โอ้ท่านน็อกนี่สวยเลยนะครับช็อตนี้เป็นจังหวะที่กันยากมากครับศอกแบบนี้ครับศอกทัดมาลา เอาครับ มาชมกันยกสี่
ศรีณรงค์ก็ยังขยับเดินเข้าหาครับเตะซ้าย เดินก็เดินแล้วก็ต้องทำนะครับเดินเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้ ไม่มีคะแนนครับ พยายามจะเดินเข้าไปเสียบโดนแข้งซ้าย นี่ครับทางด้านแสนชัยทางด้านศรีณรงค์เนี่ย ตั้งรับได้ดีนะครับ
เอาล็อกแล้วตีครับ พยายามที่จะเดินต่อ เนี่ยส่วนใหญ่ก็ดวลวงในครับ
เดินเข้ามา
ยัดอีกที
มีดักฟันศอกด้วยครับศรีณรงค์
นี่ครับอาวุธอันตรายเลยครับศอกแกนี่ จัดให้หลายๆดอกแล้วครับแต่ว่ายังไม่หล่นเท่านั้น เอาถอยมา โอ้จะเกี่ยวล่างก็ไม่ลงครับ โดนแข้งซ้ายเข้าไป แสนชัยน้อย โดนศอก แล้วก็กดลงไปครับ ศรีณรงค์ตอนนี้ถอยมาเน้นเกมรับบ้าง
นี่ครับแข้งซ้าย พยายามจะเกี่ยวล่างโอ้โหจังหวะนี้สวยครับ
ง่ายๆเลยครับ ขยับขยับเข้ามา อ้าวว่ายังไง ดูครับ ไล่ไม่จนแล้วโดนศอกอีก เอาละยังไงครับพยายามที่ ทีมงานนี่สั่งให้เดินครับ ยังไม่พอครับ
แต่เดินก็เหมือนเดินไม่ค่อยจริงนะครับเดินเดินหยุดหยุด
เอาเอาโดนหมัดเหมือนกัน ว่ายังไง ไล่เข้าไปดอกนี้ชุดใหญ่ครับ
รัวหมัดเป็นชุดเลยครับแต่ยังไม่โดนโฟกัสครับ ทางด้านศรีณรงค์นี่ ยังเอาตัวรอดไปได้มีศอกด้วยนี่ครับแข้งซ้ายอีก อาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลายนะครับ
เดินไล่มาโอ้ยรัวหมัดชุดหนึ่งสอง ดักด้วยเข่าซ้าย เอาละครับจับเลยครับ
โอ้โห กรรมการยุติการชกเลยครับก็มองว่าแสนชัยน้อยนี่โดนไปเยอะนะครับ
ผลการแข่งขันศรีณรงค์
แล้วก็ผลการแข่งขันครับศรีณรงค์พอศรีสุขการครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์นะครับแสนชัยน้อยเพชรรังสรรค์ในยกที่สี่ครับ
ปศรีสุขการน็อกไปฝ่ายน้ำเงิน เป็นฝ่ายชนะเทคนิค น็อกเอาท์ไปยกที่สี่